สวัสดีครับพวกผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว isuzu d-max เป็นตัวปี สองพันสี่ นะครับ เป็นมือหมุน เอส เอ็กซ์ นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเดินดูรอบคันนะครับ อ่า นี่เลย ได้เข้ามาเมื่อเช้านี้ นะครับ ปี สองพันสี่ นะครับ เป็นตัวกระจกมือหมุนนะครับ เป็นตัว เอส เอ็กซ์ เครื่อง Direct Turbo สองพันห้า นะครับ นี่นะครับ นี่เลย จะเดินดูรอบคันนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆเลย สีทำมาใหม่ทั้งคันเลยนะครับ ก็สีทำถือว่าทำก็ก็สวยแหละ อ่ะ สวยเลยนะครับทำสวยเลยทั้งคันเลยนะ ไม่มีตำหนิแล้วนะครับ เรื่องสีเนาะ ตัดทิ้งไปไฟหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสองข้าง นะครับ เป็นแม็ก อ่า แม็ก ขอบสิบแปดนะฮะ ถ้าใครไม่อยากได้ก็บอกได้นะครับผมมีมีเปลี่ยนให้ นะฮะ ประมาณนี้เลย สวยๆเลยนะครับ อ่ารถสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ภาษีไม่ขาดครับ เล่มเอกสารพร้อมโอน รถได้เป็นเครื่อง Direct Turbo นะครับ อ่าเนี่ยเครื่องสตาร์ทติดแล้วนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ ไม่มีปัญหานะครับคันนี้ นี่เลยนะครับ อ่าภายในหุ้มเบาะให้หมดแล้วนะครับ นี่นะครับนี่นะครับเนาะ อ่ะ เครื่องนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะเครื่องยนต์เนาะ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ายังใช้ได้นะ รถมีแตะคันหน้ามาหน่อยนะครับ นี่นะครับ ไม่ไอนะเพื่อนๆไม่ไอนะครับเรียกเทอร์โบใช้ได้ไม่ไอนะ ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้ใช้ได้เลยนะ เครื่องเดินเรียบนะครับ จับเครื่องก่อน นี่เนาะถ้าจะให้ดีตั้งวาล์วหน่อย เนี่ยตั้งวาล์ววาล์วนะวาล์วน่าจะห่าง นะฮะตรงนี้เนาะ นี่นะครับ เครื่องดีนะอัตราเร่งดีนะเดี๋ยวผมจะไปดู อัตราเร่งดีครับ นี่นะ นี่นะครับเนาะ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมดับเครื่องก่อนนะครับ นี่เลย นี่นะครับเนาะ โอเค ครับผม นี่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเครื่องดีเนาะเครื่องดีแอร์เย็นนะฮะอ่าเสียงที่มันดังสักหน่อยน่าจะเป็นเสียงเบา เดี๋ยวตั้งให้ใหม่ครับไม่มีปัญหา เราเพิ่งได้มาสบายๆ อ่าราคาคันนี้ผมขาย เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เนี่ย เก้าหมื่นเก้าพัน บาทวิ่งทางไกลได้สบายนะเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาด เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆผมว่ามันได้นะครับเพราะรถมันเก็บงานทั้งหมดแล้ว ครับ เนี่ยสีสันทุกอย่างมันได้หมดละราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ ถือว่าโอเคนะผมว่านี่นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลย นะฮะ ถ้าใครสนใจโทรมาสอบถามได้นะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม นะผมเป้นะครับ บ้านใหม่รถมือสองยินดีให้บริการนะครับ รถคันนี้ผมขายในราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะเพื่อนๆเนี่ยถือว่าพร้อมใช้แล้วนะครับ สีสันทุกอย่างโอเคนะครับ ไฟนงไฟหน้าเปลี่ยนให้หมด แอร์ ระบบแอร์ คอมแอร์เปลี่ยนให้ใหม่นะฮะ คัสซีพ่นกันสนิมทั้งเส้นนะครับ อ่า แม็ก ทุกอย่าง ทำให้ใหม่หมดแล้วนะฮะ เราเอาไปใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับเนาะ ประมาณนี้เลย ภาษีไม่ขาด เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม นะประมาณนี้เลย นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะ ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม